ข้าเจ้าให้นามว่าสร้อยฟ้า เป็นราชธิดาแห่งเวียงเจียงใหม่ ขันหมากหลวง หรือ เมียประธาน
คุณพ่อครับ
ขันหมากหลวง
ใจเย็นๆลูก
ไม่ช่วยอะไรเลยนะ
หรือเมียประธานอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ทันแล้ว
มีเรื่องแน่เลย
อ๋อ
เมื่อกี้ยังกินหมูกระทะด้วยกันอยู่เลยสองคนนี้
กินด้วยกันเลยอะ
ทะเลาะกันแล้ว
แย่งหมูกันลูก
โอ้โห
หมูไม่พอ
เดี๋ยวก่อนนะสร้อยฟ้า เธอคงจะไม่เข้าใจความหมายนี่นะสินะ
ออกมาทะเลาะกันแล้ว
นี่ ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้ ฉันศรีมาลาก็จะบอก ขันหมากหลวง หรือเมียประธาน แปลว่า เมีย ยัดเยียด
โอ้โห
รู้ไว้ซะด้วย
โอ้โห
เมียยัด
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม
รับความจริง
อะไรจะเกิดขึ้น
เก่งติดแม่
ทำไมอะพูดหน่อย
นางสีมาลานากระสือมาอวดฝีมือ
ไอ้หนูไปดูลูกไป
ฉันเสีย
คุณแม่ครับ
จะมากเกินไปแล้วนะ มาทำให้ข้า
ห้ามเขาก่อน
แม่ไม่ยอมปวดเสียนคิดจด ทะเบียนซ้ำซ้อน
ทำไม
คิดจะมาดื้อ ยื้อแย่ง ที่รักเราแบ่งถูกแยก
เธอนั่นเหรอ
ความสุขถูกจำแนกเพราะเจ้า มาแทรกมาซ้อน
เฮ้ยเอา
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ใหญ่แล้ว
เจ้าเหมือนกระต๊อบ
ค่ะเก็บเลยลูก
เหมือนตึกมีความรู้สึกแตกต่างที่จะมือไว้ คนได้
อะไร
จะเลือกข้าง ไหนก่อน อยู่กับเมียไพร่
เฮ้ย
ใจแค
ไอ้หนูแยกออก
บ ก็อยู่กันแบบรำคาญถ้าอยู่
ใจเย็น
กับเมียประธานก็นอน บนปันจะถอน เรามีหนุ่มสาว บ่าวไพร่คอยรับใช้
เฮ้ยหนูแยกลูก
ให้พาน ทั้งหอวังที่บังเอิญปลูกอยู่บนเดินหญ้าอ่อนอะไร
อะไร อะไรย่าอ่อนอะไร
รู้จักหรือเปล่า ไม่รู้จัก หญ้าอ่อน
โอ้แหม
เขาพูดถึงอะไรกันเหรอ
ปลูกอยู่บนเดินหญ้าอ่อน
คุณแม่
แม่ไม่ยอมเรามีห้องแอร์ แช่ในอ่าง
ใจเย็นก่อน
มีแสงสว่างมีอ่อน
คุณพี่
ไป ใจเย็นก่อนสร้อยฟ้า
สีมาลา ว่า
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
นางสร้อยฟ้าหาเหตุ
นี่
ล้วนแต่กิเลสตัณหา
เสียมาลาใจเย็นก่อน
อีนายยอมให้กับเจ้า ที่ข้า
เฮ้ยหนูแยกลูกแยก
มาอวดศักดาคนคนอีน่าสิวขอเชิญที่วัดแหมอีอ้วน
โอ้โห
หลักกิโล
ไม่มีอะไรจะว่ากันแล้ว
ไม่ยอมนะเจ้าขอเชิญที่ไว้ มอมผัว
แสดงว่าต้องแย่งกุ้งกินกันแน่ๆเลย
ผม ไปใช้ตัวเสียให้เพลินไปอยู่ในวัง ที่ปังงาน
อย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่า
ปลูกอยู่ บนเนินหญ้าอ่อน ห้องส้วมห้องนอนมีไฟนีออนแสงสี
โอ้ปวดหัว
ทั้งหอกลาง วางทีวีเป็นสนามรักบี้ฟุตบอลปากทางด้านซ้าย ตั้งทับ
คุณหญิงห้ามลูก
ด้านขวาตุยรับแขกเพื่อน
โอ้โห
ถ้าแขกไหน ใครไม่เลื่อน คงไม่
ไม่ฟัง
ใครเลื่อนใครหย่อน
พอแล้วพอแล้วศรีมาลา
ยังต้อนรับช้างได้อีกของพักว่าง กว่ารางละคร
เอาละครับ
ใจไหมเจ้าคะ
คุณแผน
พูดถึงอะไร
อะไรคือเนินหญ้าอ่อนนะ
ทำไม
เดี๋ยวกูบอก
คนนู้นก็ห่วง คนนี้ก็แง
อยู่ทั้ง
พี่ไว้
แยกลูกแยก
มันสุดแสน จะห้าม
ปวดหัวแทน
เกิดมาเป็นชายรูปงาม ต้องมีสงครามแย่งอน แต่ สงสารแต่แม่สร้อยฟ้า
พี่ไว้ คุณแม่
จะเลือกน้องศรีมาลา
ไม่ต้องเลยเจ้าค่ะ
ต้องเกิดปัญหา เดือดร้อน อะไรมันเป็นสาเหตุสงสาร แม่เพศสตรี
ยอม
ต้องมาสำแดง แข่งกันดี
อย่าไปยอมเชื่อแม่
เป็นเพราะไอ้นี่ แน่นอน
อะไร
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อะไรเล่า อะไรเจ้าลูก
แล้วหยิบ
อะไรโอ้โห
มี ด ขึ้นมาจะเฉือน
ไอ้หนูอะไรลูก ไอ้ผางมึงเบาๆหน่อยเว้ยไอ้ผาง
ไม่ต้องใช้แล้วเฉือนแล้ว โยนลงไปข้างล่างนั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้
ไอ้หนูใจเย็นลูกอย่าเฉือนโยนไปส่งเดชยายคนนั้นพอรู้ว่าจะเฉือนโยนไปข้างล่างร้องว้าว
อ่ะ
เฮ้ย มือนี่ตาดีนะเนี่ย
หนูไม่ต้องเฉือนลูก ถ้าจะเฉือนน่ะไม่ต้องโยนมาหรอกเอามาฝากไว้แม่ก่อนก็ได้
เฮ้ย
คุณแม่ ของลูกเจ้าค่ะ อ๋อของลูกก็แม่ฝากเก็บไว้ให้ไง
แล้วหยิบ มี ดขึ้นมาจะเฉือน
โอ๊ย
ยอมสะเทือนอักเสบ
หวาดเสียวเยี่ยวจะแตก
ถึงมันจะเจ็บ ต้องยอ มเจ็บ
อย่าลูกอย่า
จำต้องเก็บ มันก่อน
เก็บก่อนนะเจ้า
จะตัดไอ้นี่
เฮ้ย
โยนทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆลูก
ห้ามพวกผู้หญิง อุทธร
จะหมดไว้
จะ หยุดไหมไม่หยุดไม่
เอาไว้ โอ้ยได้โอ้โห
ไอ้หนู
อะไรอะไร
ไอ้หนู
หยุดได้ยัง
ไอ้หนูอย่าเลยอย่าเฉือนเลยถ้าเฉือนนะมันเฉือนของลุงอะลุงเดินลำบากแย่แล้วเนี่ย
อะไร
แย่พักนี้แย่